นติ คุณุตตรานุสา สกา
ไม่ประสาน
ยังไม่ได้ลบยังไม่ได้พูดที่จะ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปด้วยกันนะ กราบพี่แขกไหมเออเดี๋ยวถ่ายด้วยกัน
คนกลางเป็นพันโลง คนกลางเป็นพันโลง คนกลาง
นี่ จำลอง
เป็น
มาบูชา ขันดอกไม้ มาบูชา ใจจริงใจประสงค์น้อมกราบลงเบื้องวาทา ศิษย์น้องขอขมากราบบูชาครูอาจารย์กราบบูชาครูอาจารย์สิ่งใดได้ล่วงเกินขออัญเชิญได้วอนวานเมตตาและสงสารขอประทานอย่าถือสา ขอประทานอย่าถือสา อภัยให้เธอครูเคยลบหลู่ที่ผ่านมา กิริยา ทางวาจา บางที่น่าอย่าตั้งใจ บางที่น่าอย่าตั้งใจ บูชาครูเงินแล คอยดูแล บ่ห่างไกล อบรมบ่มนิสัยเฝ้าห่วงใย รักผูกพันเฝ้าห่วงใย รักผูกพัน เปรียบครูเป็นเรือจ้างคอยสั่งทางถึงฝั่งฝัน กี่ร้อยลายมือพันให้ฟังฟันลูกโสภีให้ฟังฟันลูกโสภี
ปีหน้าจัดที่ไหนเนี่ย
จะขอเอาวิชาเล่าเรียนมานานหลายปี ทดแทนคุณความดี ที่แม่สอนลูกเรื่อยมาที่แม่สอนลูกเรื่อยมา สมเป็นพิมพ์ของชาติสวยสะอาดชาติสดใส นอบน้อมแม่ด้วยใจ แม่ทั่วไทยลูกอวยพรแม่ทั่วไทยลูกอวยพรฝากกลอนสารพันเอาวสานลงก่อนนา เทพไทยจงรักษาปกป้องครูอยู่เจริญขอให้ครูอยู่เจริญ
แต่เด็กเห็นแล้วผู้ชายก็ผมยาว
ลำแพนชุดแรกคือลำแพน
แล้วก็เป็นอีสานอีสาน
ปัญญาวุฒิกะเรเตเต ทินโนวเทนะมา มิหัง
สวยงามนะคะสำหรับการแสดงในชุดนพวันทาบูชาครู ซึ่งได้พูดถึงบุญคุณของคุณครูผู้เฝ้าฟูมฟักห่วงใยลูกศิษย์ตลอดมา ลูกศิษย์ก็จะเอาวิชาความรู้ที่ได้รับจากคุณครูมาตอบแทนพระคุณครูต่อไปนะคะ เป็นภาพที่สวยสดงดงามและประทับอยู่ในความทรงจำของพวกเราทุก